สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุปสุบอนมันกลับเข้ามาสู่ซ่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องยามแรงๆพี่น้องเอ้ยลงมาหาเบิ่งเด็กๆเตะบานเตะบอลกันพี่น้องตามทงไร่ทงนา ชมบรรยากาศ เด็กมัน ชมบรรยากาศ ออกกำลังกายยามแลงพี่น้องเอ้ย กำลัง เม็กซิควัน <laughs> เดี๋ยววันยามแรกพี่น้องเอ้ย เออเรียบร้อยเจ้า เตะตามตรงไร่ตรงนาพอพี่น้องเอ้ยเดินบ้านมันไกลเด็กเลยมันเตะตามตรงนา เบาควันเป็นหัวหน้าหมู่พี่น้องเอ้ย เออเจ้า กองหลังมาจากออสเตรเลียได้นะมึงแน่ผมยอมมุมแดงกู เออข้าวนี่ลากเดียวแล้ว ว้ายเด็กน้อยเสียกันว้าว่าควันบ่ไหวบ่ไหวตรงนิ้วแล้ว <laughs> ลองบ่
หล่อบ่ไว้แล้วก็เสร็จนะ บักวิกน่ะสองโลซื้อ
เออ ไม่ใหม่โอ้ย คนชัดสื่อดิ
เอาเข่าเลยเนาะ
เออนักกีฬาดีเด่นแหละแบบนี้
เตะข่าววิดพื้นพี่น้องเอ้ยเออคราวนี้บอกว่าสิปันพี่พิกพี่
มุ่งเด้อไม่ค่อยทำไปมุ่งวะไปมุ่ง
มันบอกลูกทีมไอ้มงคราวนี้
มุ่ง
มงบ่ มงก็ยืนอยู่นี่นะ นัวมวนพี่น้องยามแรงๆ เออบ่ไหวน้องบ่บ่ไหวพี่ฟูเดน
ไม่ไผ่ ไม่ผมยอมถือศอกวะ
<laughs> นี่ว่าไต้หวันบ่ ผู้ใดชื่อว่าใช่จ้ะ
บักก้อนละคนเอาหรอก
ป้าโธ่ <laughs> ลากกระแสดบ่อ่าจุดโทษเด้อบัดนี้นะไปเลย เบิ่งบอกก่อนยังโทษบาดนี่โอ้ยซับนี่แม่นะถ่ายซับนี่แม่นะ
โอ้ยเขียนคนเตะซะบ้าง
ว้า
จัดการซะ
นะให้ให้มุดอมทองยิงนี่คลิปนะนี่ เออเปล่าโอมบาดเปล่าเทกบุวิทมอนี่นะนี่ร้อยสำหนึ่งนะย้อยตรงนิ้วเรียบร้อยอย่าเชื่อควันนี่ วิดพืชไม่ได้เอ้ยโอ้มือเดียวอีก
ลูกผู้ชายพันดีขี้ข้านย่างนะสิบนาทีไปไปไปกูสิเป็นโค้ชนี่
เออ
สี่สามสามโลด
เป็นโค้ชพี่น้องโค้ช
โค้ชได้นี่
มาจากแมนซิตี้พี่น้องเอ้ยบ่าวหำแหล่เป็นมือโกบัดโอ้ยหำแหล่พี่น้องเอ้ยยิงเพื่อลิฟบ่โอ้เพิ่นบ่ได้อาบน้ำสามมื้อพี่น้องความมันเหนียว
กินข้าวล้างมือก็ว่าแน่
กิน กินข้าวบ่ล้างมือสามมื้อเลยพี่น้องเซ็บเป็นเซ็บเหนียวเป็นเหนียว
ปึ๊บ
พูดยาวเพิ่นสาธิตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเออเออเอาข้าวนี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องจะยิงได้หรือบ่ได้เรียบร้อยออกข้างยูนบาดเป็นบานยูนเรียบร้อยอ้าวเซฟสมบูรณ์ว่าอีพี่น้องเอ้ยปู้ว้าวมันแหล่สุดยอดเลยเจอน้องนิ้วไปป้าดโอ้ยยิงเลยนี่น้องปีโอ้ยว้าเซฟเซฟสุดยอดป้าสมว่าบ่ได้กินข้าวบ่ได้ล้างมือสามมื้ออะไรโอ้
มือหายัง
อ้า
ตัวเด็กคือมาใหม่
โอ้ย
ยูโรก็ผ่านได้อันนี้ผ่านได้
ผ่านได้บ่พุ่นน่ะนะ เอาควานหักแตกหมดพี่น้อง
แล้วก็เสียได้ดักน้ำเยอะ
เปลี่ยนมือโปรออกเองบัดนี้
เอากับเอามันบ่ได้ออกที่ท้ายนะบุ
อ้าน้องคิงอู้หู <laughs> อีละทอนบ่เออเจอดอกนิ้วเห็ดเป้าบวกก็ไม่บวกโอ้จ้า เอาเอาบรรยากาศยามตก <coughs> ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยยามแรงๆยามไปเห็นงัวเห็นควายเข้าไปสิเป็นบ้านแนมเข้าไปบ่อยากเห็นไหมดอกพี่น้องมีมีแต่ต้นไม้ต้นตอแนมออกมาสำนักหนึ่งบ่เห็น
คือบอกนิ้วกลับคืน
เออหำแตกแล้วนะเอาตัวโกไฟพี่น้องเอ้ย
ยายพันเอามัน
ปู้สุดยอดเลยอันนี้ให้เอเอ็มน้อยนะไปไปหน้าเป้า
ยิงมา
เออเจ้าน้องแท็กบวิดตลอดเจ้าเออเจ้า
ไปโยนมาก่อน
บ้านจะเบิ่นกับพี่น้องเลยหลอกล้อนมาเลยอ้าวบอกว่าเจอบวิดปันได้
ถึงแล้วนิว แต่ที่ว่าโตมุนโตมึงน่ะ
ไหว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 นู่นนี่
มันไม่แล้ว
ฮะ
ไม่แล้วโว้ย
นี่หมอหนึ่งหมอผู้เก่งนี่หมอนี่ก็เก่ง
เก่งบ่หมอนะกะ
เด็กน้อยสำคัญนี่คือ
บ่บ่สู่หมอเอ็มบ่ได้ อีกน้อยสำคัญนะ
นี่บักนี่ก็เก่งนี่
เออ ว้าตัวหับสมือกับกูเลย
บางนี่มันสิติดทีมโรงเรียนนะนี่ติดอยู่แล้ว
ติดแท้หมอนี่นะ หมอใหญ่มากนี่
เก่งแล้ว
หมอตัวนี้แข่งอยู่เฮือนหินหมดแล้ว
มึงอยู่ข้างพระแดน อยู่ข้างเทิงเลย
เออไปอีกแล้วฟ้าตัวบ่าวควันเว็กซี่เจ้า <laughs> แอซิกจะลูกหรือเปล่าควันนี่เก่งขนาดวู้ยุกโป้ไว้เลย
ยิงจากลูกเลยเมื่อมึงแรงยิง
สี่สี่
มึงแรงยิงอยู่
ยิงคือเก่า
เออแรกยิงคือเก่าว่ะ
อย่าให้มันเมิดได้กระสุนน่ะ ยิงเมิดแล้วมึงแรงมึงยิงระวังได้
เขาหายเนาะ
แรกเบิดแห้งก่อนนะบ่
บ่พอเป็นดอกชุบแขกนี่โอ้ย
มันคือบ่ไปอยู่กวานน่ะ
เฮ้ยหมอนี่ก็สิเป็นนะหมอดมทองนี่นะ
ให้มันคนไปก่อน
ปู้
บ่สอบเงียงครับ เม็ดลี่ได้นี่นะบ่แม่นเม็ดซี่ได้เม็ดลี่ได้เบอร์สิบนะคุณดู เสือเตี้ยได้ฮะ เม็ดลี่ยิงโอ้ เสียแต่ใส่เสื้อแมนยู
โยนโยน
ย่านโอ้ยอย่างนี้แล้วแล้วแนวนี่
โอ้ย
ใส่เสื้อแมนยูมันแล้วแล้ว
เอาเลย เอาขึ้น พี่
อ้าตัว นี่ลี่ว่านะ
แบกพลาเลย
เฮ้ย
อ่าไม่มาวิ่งแล้ว
นิ้วนิ้ว
ว้ายเด็กตีบ้านบ่ถือวันนี้
เป็นเราบ่แค่นะ
สาดยังกระดาษทีมสาดยัง ทีมสาดยังน่ะ
โยนเป้าค่ะแท้
<laughs>
บ่ได้แนวแนวลุงแนวพ่อที่ดิ ลุงนี่ว่าทุท่าทั่วแล้วแหล้วหมอเตะต่อก็ตาม
เออ
แก้วฮะ เตะต่อเตะบานนี่มาท่าทั่วแล้ว
จับไอ้มึง เดี๋ยวเนี่ย
ทำได้สัก
ป้าตู่ หลอกแม็กซี่เขาหลอกในบัตรเจ้ายาพุ่นเราทราบว่าบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวขวัญเห็นแล้วร้านก็ไว้วินาทอนก็อีก
เบิ้งกูสิไปเชียงไว้กูเข้าตู้แช่ตาย เป็นบานโยน ทีมนครหลวงเวียงจันทน์โยนขึ้นไป
<laughs>
กองหน้ายิง
เรียบร้อยอีกแล้วว้าตัว
มือประตู แต่บ่เข้าตำโก
ว่าวันนี้ก็สมมาประกวดแล้วพี่น้องบ่าวโมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวโมพี่น้องพบกันคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดี